ภายในงานคณะสงฆ์นะครับพร้อมด้วยสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดมนต์บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นได้ร่วมกันหลับตาเจริญสมาธิภาวนาตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีบุพเปตพลีครับ โดยมีกัลยาณมิตรนงนุช ภูลสวรรค์เป็นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรอุษณีย์ ลีพัฒนพันธ์จุดเทียนหน้าตู้พระธรรม จากนั้นนะครับได้จุดเทียนบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและหน้ารูปภาพของผู้วายชน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ครับผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลด้านหน้ารูปภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ จากนั้นเป็นการกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทานครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัวกัลยาณมิตรนงนุช พูลสวัสดิ์และครอบครัว พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครับเพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้นจากทานมัย ภาคบ่ายนะครับก็ได้พร้อมใจกันในพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัย โดยท่านประธานบุญพิธีนะครับคือกัลยาณมิตรนงนุช พูลสวรรค์กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัวกัลยาณมิตรอมนิต ตันสมบูรณ์กัลยาณมิตรลอเรนซ์ ดาร์บินและครอบครัว จากนั้นได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ก่อเกียรติมหาวังโสครับเรื่องการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับแด่เนื้อนาบุญอันประเสริฐครับ